ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวพามาดูบวบงู สาเหตุบวบงูเอ่อ มีบางส่วนเนาะว่าเป็นมากฟอ วิธีแก้แก้จังไดเนาะยายแมวส่วนยายแมวก็บ่ค่อยเป็นเนาะ อืมมื้อนี้ก็เก็บเสร็จ แล้วจึงค่อยมาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็สุด สุด สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดเบิ่ง ใส่ปุ๋ยหัว อันนี้รากรากของเขาเนาะ ขึ้นมาเห็นบ่ยะยายแมวก็สิใส่ทั้งทั่วแปลงเลยบ่บ่ ทั่วแปลงเลยสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดว่านทั่วแปลงเนาะก็เสร็จแล้วก็ยังค่อยมา ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งว่า ปัญหามันมากฟอมันเป็นแบบใด ส่วนยายแมวบ่ค่อยมีเนาะเพราะว่ายายแมวยายแมวคิดว่ามันจะเป็นน้ำเพลี้ยไฟไรแดงเนาะ ดูดน้ำเลี้ยงเลยให้ไม่ให้มากฟอ แล้วยายแมวก็บ่เคยทิ่มแคลเซียมเลยค่ะ เลยบ่ค่อยมีเนาะ ยายแมวฉีดยาอยู่ที่เจ็ดถึงสิบวันเนาะฉีด ตอนนี้เนาะเป็นหน้าฝนมันบ่ค่อยสะดวกในการฉีดเท่าไหร่เพราะกำหนดที่ฉีดก็ฝนมาอย่างนี้ก็บ่ได้ฉีดเนาะ ยายแมวเลยใช้สามตัว ยา มีคุมไข้ สี่ ยาหนอน คุมไข้ฆ่าหนอนเจาะแล้วก็ ฆ่าเพลี้ยไฟไรแดงแล้วก็ ฆ่าแมลงปากดูดหรือแม่บินอ่ายายแมวที่ใช้รวมกันเลยค่ะ เพราะว่าแล้วก็ยาเชื้อราเนาะยาแคลเซียมพวกฮอร์โมนนะแคลเซียมบำรุงดอกเนี่ยเขาก็ว่าไป ก็บ่ค่อยมีปัญหาเท่าใดถ้าเราฉีดยาได้เนาะ วิธีฉีดยายแมวก็แนะนำไปแล้วเนาะว่าให้ฉีดทุกด้านแล้วก็ฉีดเปียก วางเบาวางวางไม่หนักแต่ต้องฉีดเปียก ฉีดให้ทั่วถึง นี่ มันเป็นแบบใดส่วนคนอื่นก็เป็นเนาะของยายแมวนี่บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นค่ะเพราะว่าหมากฟอบ่ค่อยมีค่ะเพราะว่าเขาฉีดยาได้เนาะ ฉีดยาได้คือว่านี่ไงเออเห็นแล้วนี่มากฟอนเห็นบ่ ยายแมวก็บ่รู้สาเหตุว่าเป็นน้ำหยังเนาะ แต่วิธีแก้ของชาวสวนก็คืออย่างยายแมวว่านี่แหละป้องกันไว้ก่อนเราบ่รู้ว่า ไรอ่ะมันตัวน้อยเนาะเพลี้ยไฟไรแดงมันตัวน้อยเราสังเกตบ่ค่อยได้หน้าฝนนี่บ่ค่อยมีปัญหา มันมีปัญหาหน้าแล้ง หน้าแล้งหลาย ถ้าหน้าแล้งน่ะเป็นมากฟองสิเยอะ เพราะว่า หน้าแล้งนี่แนะนำให้ฉีดยาประมาณสี่วันถึงเจ็ดวันอันนี้ยายแมวฉีดเจ็ดวันถึงสิบวันหน้าฝนเพราะว่าบ่ค่อยแมลงศัตรูพืชบ่ค่อยเยอะ ส่วนหน้าแล้งมันอากาศมันร้อนมันมัน แพร่ไวเนาะ เราก็ต้องใช้ยาคุมไข้ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนแล้วก็ยาฆ่าแม่บินแล้วก็เชื้อรา ฮอร์โมนแคลเซียมอืม ปุ๋ยเกล็ดนะ <laughs> หลายตัวโอ้ฉีดหลายแท้คุ้มค่าบ่ติ ถ้าผลผลิตดีก็คุ้มค่าค่ะดู ถ้าผลผลิตบ่ดีเนาะบ่คุ้มค่าเพราะว่าเราได้น้อยเนาะ บ่คุ้มค่าเสียเวลาเราเดินเราย่าง เราเลาะ นี่เห็นบ่เนี่ย มีคือกันค่ะแต่แต่บ่เยอะเนาะของยายแมวติดดีอยู่นี่ ของคนอื่นบอกว่าทุกข้อนี่แห้งหมดเลย แต่ของยายแมวก็บ่แห้งเท่าใดเนาะมีมีอันแห้งอยู่เพราะว่า ปุ๋ยกับยายแมวก็ใส่ประมาณสิบ สิบมื้อพุ่นค่ะ เพราะว่า เอ้ยหน้าฝนบ่ใครอยากใส่หลายเนาะเพราะว่าเขางามอยู่แล้ว นี่ แล้วก็ปลูกห่างเด้อหน้าฝนถ้าหน้าแล้งนี่ให้ปลูกทีนี่ มีคือกันค่ะนี่เห็นบ่ทางนี้ อาจจะเป็นนอนเจาะหรือที่เป็นอันอย่างยายแมวก็บ่รู้เนาะแต่หักของส่วนยายแมวบ่ค่อยมีปัญหาเท่าใดมีก็เล็กน้อย แต่ส่วนคนอื่นบอกว่ามีเยอะเลยค่ะ เพราะว่า เขาที่เป็นนำเขาซีดยาเนาะยายแมวถึงแนะนำว่าให้ซีดเปียกข้างบนเนี่ย ข้างบนนี้ยายแมวที่เอาหัวซีดขึ้นไปเลยที่ที่ใดนาๆเนาะซีดไปแล้วก็โผโผหัวซีดขึ้นไปแล้วก็ แกว่งหัวซีดให้มันทั่วถึงค่ะ เปียก ซีดครั้งเดียวให้คุ้มนานๆค่ะหืม เห็นบ่ โอ้เป็น อันนี้แปลว่ามากบ่ใครสมบูรณ์นี่บ่ฮอฮอร์โมนเด้อ <laughs> บ่ฮอฮอร์โมนเท่าใดเห็นบ่มากมันปลายมันแหลมเดี๋ยวเนาะเออ อันนี้แม่พามาเบิ่ง แล้วก็ ถ้าถ้าทีได้เห็นบ่มันเป็นเชื้อราไว้ ปลูกห่างค่ะหน้าฝนแต่หน้าหน้าหนาวมันปลูกทีเพราะว่าบ่ค่อยงามเนาะ ค่ะ คลิปนี้ขอสำนี้เนาะ พามาดูบวบงู เดี๋ยวนี้สูงสุด ตามงานยายแมวเก็บได้ประมาณสิบถุง แล้วก็ลดมา เดี๋ยวลดเดี๋ยวขึ้นเนาะดูที่เราฉีดยาได้ดี ถ้าฉีดยาบำรุงดี ผลผลิตก็ให้ผลตอบแทนเขาดีเนาะ อันนี้ก็เฮีย เวลามันขึ้นมาที่เราพยายาม มาเอาลงเนาะ นี่จ้ะ ตามสีหน่วยทางนี้ งอเบิดยองหลังคาเนาะ บ่มีเวลา มาเอาลงเพราะฝนตกเนาะฝนตก น้ำฝนมันก็ย้อยย้อยใส่ตา เออบ่ใครมีเวลานี่ก็ฟ้ามาใส่ปุ๋ย เพื่อฝนตกเนาะบ่ ค้างจังเขา ถ้ามีเวลานี่เราต้องเอาลงเนาะอุ้ย มากน้อยก็ตกเคลียร์แหงหลายก็ได้ อืมอ่ะ <laughs> เอ้ย เคลียร์มันแหงก็ตกซ้ำเห็นบ่ ค่ะ คลิปนี้ขอซ้ำนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมีปัญหาอย่างก็ถามมาค่ะ จากประสบการณ์ <laughs> ที่ผ่านมาเนาะเคยเฮ็ดแบบใด ค่ะ คลิปนี้ขอซ้ำนี้ เกษตรผสมผสานสไตล์ไทหล่มถ้าอยากรู้ก็กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ